สงสัยชอบ feel แม่ลูกอ่อน ภรรยาดาราดังฉุนโดนมือดีตัดต่อภาพ นับได้ว่าวงการบันเทิงไทย ดาราสาวหลายคนโดนพวกมือดีตัดต่อภาพไปลงเว็บโป๊มากมาย จนดาราที่ถูกนำรูปไปต้องออกมาแก้ข่าวที่ได้รับความเสียหาย แจ้งความและเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เช่นเดียวกับคุณแม่ลูกสอง แจง แจงจิต ภรรยาสาวของแจ๊สชวนชื่น ก็โดนตัดต่อมานานไม่เคยเอาเรื่อง แต่วันนี้แม่สุดทนแล้ว โดยออกมาเผยว่า กราบเรียนเพจในทวิตเตอร์คลิปโป แอดโพคลิปและ วี เค ช็อตเด็ดดาราไทย ที่นำรูปแจงไปตัดต่อนะคะ เรื่องนี้ได้เห็นมาสักพักแล้ว แต่ในใจก็แอบคิดนะคะ ว่าไม่อยากเอาเรื่อง แต่ก็มีน้องๆแฟนคลับส่งมาให้ไม่หยุดอย่างต่อเนื่อง และไม่ได้มีแค่เราคนเดียว เพราะแจงไม่เล่นทวิตเตอร์ บางทีเราก็คิดนะ การที่นำภาพไปตัดต่อแบบนี้ วิดีโอโป๊เต็มไปหมด เขาคิดว่าเราหาตัวเขาไม่เจอเหรอคะ หรือการคุกคามเพศหญิง เป็นความสุขของเขา อโหสิได้นะคะ แต่ครั้งนี้คิดว่าเราต้องไม่ยอมให้ใครมาทำลาย ตัวเราได้นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง อย่าลบนะคะ ถ้าแน่จริง ขอบคุณที่ชื่นชมนะคะ แฟนคลับสายหื่นกาม ขยะสังคม อยากทราบจังว่าค่าปรับจะคุ้มกับค่าทนายไหม พร้อมทั้งระบุแคปชั่นต่อไปว่า จริงจังค่ะ มีลูกเป็นผู้หญิงเราต้องทำให้เขาดู ว่าอย่าให้ใครมาทำร้ายเราซ้ำซาก สงสัยชอบ feel แม่ลูกอ่อน เรื่องนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับเดือดแทน แนะนำให้ฟ้องเอาเรื่องถึงที่สุด เรื่องนี้จะมีความคืบหน้าอย่างไร เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันต่อนะคะ